世界は私を気に入らない。それでもこの星に生まれ落ちた時、私が守らなければいけないって分かったの。今再び戦いの道に足を踏み出した。でも私はもう一人じゃない。君が現れたから。不思議だね。君が。
สวัสดีครับ ผมโมชินะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่ของเกม DragonRaja นะครับ นั่นคือนั่นคือกิจกรรม Evangalion ของ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกลับมาเล่นเกม DragonRaja เพราะว่า collab กับอนิเมะเรื่องนี้นะ เออ ผมลืมบอกไปว่าที่ collab เนี่ยเป็นอนิเมะญี่ปุ่นชื่อดังเลยนะ ผมก็จะมาพูดถึงกิจกรรม Evangalion นะครับว่าเขาเข้ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหุ่นยนต์นะที่เขาเอาเข้ามา ดูนะว่าเขาเอาหุ่นยนต์อะไรเข้ามา มันอยู่ตรงหน้าผมแล้ว นี่เลยนะครับ โอ้โห เห็นแต่ขา นี่นะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากนะ ส่วนตัวผมนี่ยังไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะ แต่ก็รู้จักอยู่นะ จากเพื่อน โห เท่มากเลยนะ บินทะลุได้ด้วย หุ่นยนต์ตัวนี้อยู่ที่เมืองหลักเลยนะครับ นั่นคือเมือง Academy Castle นะ อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูอีกตัวนะครับ ที่เขาเอาเข้ามา อีกตัวอยู่ที่โตเกียวทาวเวอร์นะครับ มาถึงแล้วนะ เดินไปตรงหน้าประตูแล้วหันไปด้านซ้ายเนี่ย เราก็จะเจอนะ ตัวใหญ่มาก อ๋อ แต่ทะลุประตูเฉยเลย ถ้าแหลกหรือเครื่องมันกระตุกหรือค้างเนี่ย ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่กว่าตึกอีกนะ โห เทียบกับตัวเมื่อกี้คือแบบเล็กไปเลยอะ ในตัวมันเท่าแขนของตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นเทวทูตนะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วตัวนี้ก็เป็นเทวทูตเนี่ยก็เป็นบอสให้เราตีนะครับ กิจกรรมที่ผมจะมาพูดอันต่อไปนะคือกิจกรรมที่แจกของนะครับ มาส่วนตัวบอสเนี่ยจะเกิดอยู่ที่ทะเลแดนมายานะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่เราก็จะเจอประตูนี้เลย พอหันด้านหลังเราก็จะเจอบอสนะ แต่ตอนนี้บอสยังไม่เกิดเพราะว่ามันจะเกิดเวลาสองทุ่มครึ่งทุกๆวันศุกร์เสาร์ แล้วก็วันอังคารนะครับ อังคารศุกร์เสาร์สิ เออ เกิดทุกเวลาสองทุ่มครึ่งนะ ของเนี่ยก็จะมีดรอปประมาณนี้เลย เราสามารถดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ท้าดวลนะอ๋อ ใช่ตรงท้าดวล ที่มีบอกว่าบอสนะ ที่ของรางวัลก็มีประมาณนี้ มันมีนอกเหนือ นอกจากนี้อีกนะครับ แล้วมีของแจกอีกอย่างเลยที่เราจะได้ทุกวันนะ นี่เลย กดไปที่สมบัติมังกรนะ นี่เราจะสามารถสุ่มฟรีนะครับ แล้วก็สุ่มแบบห้าสิบเพชรนะที่เราสุ่มได้ ส่วนไอ้สองอันด้านขวาเนี่ยจะเป็นสุ่มแบบต้องเติมนะ ถ้าเรากดตรงตั๋วสีส้มเนี่ยที่เขาแจกมาให้ มันจะมีโอกาสได้ตัวพวกนี้นะ ส่วนหลังนี่เราสามารถสุ่มแล้วเก็บสะสมเพื่อเอาไปแลกของตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะมีตัวละครด้วยนะ นี่ ตัวพวกนี้เนี่ยผมมีวิธีได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับผู้เล่นเก่านะ แล้วผู้เล่นใหม่ก็สามารถรับได้นะ นี่เลย เนี่ย อันสุดท้าย เกือบสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นหุ่นยนต์รบของ Evangalion นะครับ หุ่นยนต์รบเนี่ยเป็นยานพาหนะนะ เราสามารถขี่ได้ เดี๋ยวผมเอาหน้าตาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นหุ่นยนต์ตัวเมื่อกี้แล้วที่เราไปดูยืนดูตอนแรกนะครับ นี่ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ถ้าได้มาเนี่ย เราไม่สามารถตกแต่งหรือพ่นสีได้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลย แต่เราสามารถเลื่อนขั้นหรืออัปเกรดมันได้นะ แล้วก็มีอีกกิจกรรมนึงที่เราสามารถทำได้นะครับ จะเป็นกิจกรรม quest ทำอาหารนะครับ ให้เรามายืนเก็บของตรงนี้นะครับ พอเราเก็บของครบเนี่ย เราก็เดินมาทำอาหารตรงนี้นะ แล้วก็ไปเสิร์ฟ ทีนี้เราก็จะผ่าน quest แล้วนะครับ เป็นกิจกรรมของสายชิวนะ ทุกคนก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าพูดติดขัดหรือว่าคลิปกระตุกมากเนี่ยก็ขออภัยนะ นี่ก็จะมาทำคลิปช้าหน่อยนะครับ ก็ อีกไม่กี่วันก็จะใกล้หมดกิจกรรมแล้วครับ แต่ก็ อยากจะมาทำคลิปก่อนเนาะ มาช้าดีกว่าไม่มานะครับ กิจกรรมนี้มีถึงวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ หมดเขตวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ รีบมาเล่นกิจกรรมกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จะไปนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปเลยนะครับ บาย ไปแล้ว ไป